สวัสดีค่ะกายนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meeplagk นะคะ ก็กลับมาต่อกันใน Shady Paty of Me นะคะ ซึ่งน่าจะเป็น part ที่ 3 กันเนาะก็มาดูกันว่าเรื่องราวของน้องสองคนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ตอนนี้โทนเสียง ค่อนข้างที่จะต่ำดิ่งมืดมืดเงานิดนึงนะ คือถ้าสมมติว่าเล่นๆไปแล้วเนี่ย เสียงกายมันค่อยๆแบบหงอยลงหงอยลงตามเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยต้องขอโทษจริงๆเนี่ยพอดีว่าเป็นคนที่เล่นแล้วมันอินแล้วพอมันอินปุ๊บแล้วมันจะแบบ คือ กายแบบจะโดนแบบดึงอารมณ์ได้ง่ายมากๆนะคะคือแบบ มันจะแบบมี feeling อะกับเกมอะประมาณนั้น โอเค ไปต่อ Where did everything go ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะไปที่ไหน ไปที่นี่ อันนี้กดแล้ว อ๋อ โอเค นี่ ไม่มีอะไรเปลี่ยน มีแค่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีแค่
We could leave if you don't like it here.
โอ๊ย อ่านไม่ทัน perception เหมือนแบบว่า มีแค่ความรับรู้ของคุณอะแบบมันเป็นการรับรู้ของเราอะ เออ พวกเราแค่แบบต้องการหาทางออก ออกไปจากที่นี่ อะนะ อุ๊ยแล้วน้องจะไปยังไงอะทีเนี้ยต้อง ถ้าเกิดว่าดึงกล่องได้ไหม ไม่ได้ อ๋อโอเค ต้องลากกล่องมา ทางนี้ โอเค โอ้ยเราก็มาถึงที่หมายแล้วนะ ใกล้ๆนี้เอง ไม่ไกล มาก
Do you know where the exit is?
เธอรู้ไหมว่า ทางออกมันอยู่ที่ไหนอ่ะ
I think I do.
ฉันคิดว่าฉันรู้นะ ทางนี้อ่ะ ทางนี้ โอเคต้องลากกล่องอีกเช่นเคย เอ้ยกล่องไม่ขยับเลยอ่ะ อ้าว กล่องไม่ขยับอย่างนี้ทำไงอ่ะ อ๋อโอเค เดี๋ยวนะถ้าอย่างนั้นน้องก็จะไปไม่ได้ดิเราต้อง ให้น้องเงา ให้น้องโอ้ย ให้น้องเงาไปก่อน โอเค ให้น้องเงาไปก่อนอันนี้ไงทางออกมีป้ายทางออกบอกด้วย คือแบบ ออกยากออกเย็น เอาแล้วน้องเงาออกไงอ่ะอ๋อนี่ไง โอเค ตรงเอ้ย เมื่อกี้แบบกายไม่ทันอ่านมันมีคำว่าอะไรอยู่นะ เดี๋ยวนะ ตรงที่เดินผ่าน นี่ไง เธอจะไปไหนอ่ะ เธอจะไปที่ไหน โอ้ยแล้วก็คืออันนี้ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย โอเค อันนี้คือเราต้องกระโดดไหม แล้วก็ อ้าว กดแล้วมันไม่ ปล่อยแล้วมันไม่กลับมา
The exit should be around here.
คือทางออกมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละอ๋อนี่ไง ทางออกมันควรจะ อยู่แถวๆนี้ มันมีป้ายทางออกอยู่นะ คือที่เนี่ยมันมีที่นอนหลายเตียงแสดงว่ามีเด็ก หลายคนอะ
Just around that corner.
หรือว่าแบบแถวแถว แท่น
I'm pretty sure the exit is this way.
ฉันแบบมั่นใจนะว่าทางออกมันอยู่ทางเนี้ย corner มันคือแท่นแบบเหมือนแท่นประธานพิธีอะไรสักอย่างอะ โอเค
<laughs> It's kind of nice how everything is so carefully labeled.
อืม
There you go.
อ่ะเธอไปอุ้ย คือเสียงเด็กอะคือเสียงเด็กอะคือเสียงน้องแบบน้องคนนี้นี่น้องคนนี้ส่วนเสียงผู้หญิงที่ดูโตกว่าหน่อยน่าจะเป็นเสียงอะอันนี้นะ คิดว่า ร้านนี้ทำอะไรได้อะ อ่า โอเค ก่อนอื่นก็ ต้องไปส่งน้องเงาก่อน แล้วเราก็ไปยืนอยู่ตรงนั้น เราไปส่งน้องเงาก่อน นี่เรียบร้อย ส่งน้องเงาเสร็จแล้วก็ดึงกล่องกลับมาที่เดิม นี่เป็นทางออกสำหรับเรา
I'm sorry there's less to see here. It's better with my friends.
ฉันขอโทษนะที่
Are your friends gone?
เอ้ย
Just for a bit. They don't like it here.
คือเขาคุยกับน้องคนนี้เหรอ แล้วคุยกับใครกันแน่วะ เสียงผู้หญิงมันคือเสียงใครกันแน่กายงงวะ ฉันเป็นเพื่อนที่ดีหรือเปล่า ฉันเป็นเพื่อนที่ดีไหม ทางตัน ตรงนี้มันมีแสงนะน้องเขาไม่กลัวแสงเหรอ หรือกลัวแค่แบบเฉพาะแสงแดดเหรอ นี่ไงเจอละ นี่แน่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ คือเราข้ามฝั่งมาแล้วก็ ผลักกล่อง เฮ้ย มีเสียงโทรศัพท์ เนี่ย แล้วก็ขึ้นกลับไปที่เดิม แต่เรากระโดดขึ้นตรงนี้ไม่ได้อยู่ดีนี่นะ เราต้อง ดึงมาตรงนี้ แล้วเราก็ยืนตรงนี้เหรอ เนี่ย อาศัย timing นะ เป็นไอ้ timing มัวแต่ดู puzzle จะไม่อ่านอื่นอะไรทั้งนั้นแล้วตอนเนี้ย โอ้ย อันนี้คือไปอีกทางหนึ่งเลยใช่นะ แล้วแบบประตูแบบมันบอกแบบทางออกทางออก แต่คือแบบ ดูดิมันวนไปวนมา เหมือนน้องสับสนน่ะ เหมือนน้องสับสนแบบ เอ้ยทางออกมันอยู่ตรงนี้แหละ อ๋อ คือถ้าไหนกายแปล
Hey,
ไม่ทันกายจะขึ้นซับนะ
it's me. Am I a friend as well?
คือ พูด
Of course. You're my best friend.
น้องบอกว่าคือพูดหน่อยได้ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีหรือเปล่าอ่ะ ตอนแรกถามไป2รอบนะแล้วน้องไม่ตอบ อันนี้ก็บอกว่าแน่นอนสิเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลย เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยนะจ๊ะ เพลง โอ้ ไม่นะมาถึงก็ตายเลย เดี๋ยวนะ คือเราต้องยืนระยะ ผลักให้มันดูพอดี โอเค โอ้ยไม่ได้ คือยังไงก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งเหยียบอยู่ตรงนี้ แล้วเนี้ย ทำไงอ่ะ ต้องถอยหลังกลับไป ไม่ได้แล้วตรงนี้ถอยไม่ได้ คือแสงนะมันมีถึง คือแสงมันแบบ มันกว้างมากเลยนะเนี่ย คือตรงนี้ถึงจะรอดใช่ไหม แล้วเรากลับไปปิดอ่ะ ต้องแบบ ถอยมานิดนึง ประมาณนี้ได้ปะ ประมาณนี้ได้ปะสาว นี่ไง น็อกน็อกเข้ามาสิ เสียงแบบเป็นเสียงผู้ชายด้วยนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินเลยไปหน่อยเดี๋ยวตาย คืออันนี้ควรจะลากกลับมาไว้ที่เดิมไหมเพื่อความ safe แล้วกันเนาะเอามาไว้ที่เดิม เอามาไว้ที่เดิมด้วย น็อกน็อก ฉันว่านะที่นี่มัน น่าจะไม่ใช่สถานที่ ที่อยู่แบบธรรมดาฉันว่ามันคือโรงพยาบาล ไหม โรงพยาบาลจิตเวช แอสไซลัมก็มาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยอันนี้เหมือนจะลากได้ ต้องไปดูน้องนะว่าน้องจะมายังไง น้องเงา อ๋อฮะน้องติดละ เฮ้ยแต่น้องแบบ แสงส่องไม่ถึงนี่นา ถ้างั้นอย่างเงี้ยถึงไหม เอามาได้ยังอันนี้ไง โอเค เอ้ยแต่มันสูงเกินไปข้างหน้านี้เราจะลากได้ไหม พยายามให้มากกว่านี้ พยายามให้หนักขึ้น ตามไป โหคือแบบ มีแต่คำว่าพยายามนะ ทางของฉันเส้นทางของฉันความคิดของฉันกระบวนการของฉัน โอ้โห ไปไปไปน้อง ติด แต่รู้สึกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของแบบ เอ้า เราต้องเดินไปอย่างงี้ปะ ไป อืมเดี๋ยวนะ เหมือนบล็อกนี้มันจะไปข้างหน้าได้ใช่ไหม นี่ไง ได้ยัง เป็นขั้นบันได ได้แล้วอุ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ได้ย้อนเพราะว่าตายหรือว่าอะไรนะแต่ว่าจะไปเก็บนก นี่ไง
Go on.
อ่า เอาไปสิ ทางออกอยู่ใกล้ๆ แต่เหมือนเจอนั้นห่างไกลกันเหลือเกิน ฉัน จะไป อืม เดี๋ยวนะ พื้นเหรอ โอ้โหยังไงมันก็ไม่รอดอะเดี๋ยวนะ นี่ไง โอเค ถึงเหรอไม่ถึง <laughs> ลืมไป เออ สลับก่อนสลับก่อน อ่า แล้วน้องก็โดนแสงไม่ได้โอ้ my god เฮ้ยอันนี้ยากแล้วของจริง เออ โอเคเราต้อง อ่ะ เราต้องหรี่แสงก่อน หรี่แสง ประมาณนี้ แล้วก็เปิดอันนี้ ยืดขยาย ตรงนี้มีหนามนิดหน่อยแต่หลบเอาชิว แล้วก็ ทีนี้ถ้าเกิดปิด มันก็จะลงมา เนี่ย โอ้ มันทิ่มหัวไปปะ คือ แล้วก็ โอ้ยไม่ได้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  เออ น้องแบบ นิดเดียว โอ้ยมิน มินมากมินมากโอ้ยถ้าเราเกิด โอ้โหรอดรอด อุ้ยไม่ได้เราต้องแบบ เราต้องข้ามไป จะข้ามไปยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อเราไปทั้งอย่างนั้นไม่ได้สินะ โอ้ย คือน้องหลบได้จริงๆนะที่จริงอ่ะ ไม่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 ใช่ไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าสมมตินะ เราเป็นไอ้ timing ไม่ได้ไม่ได้ ขอคิดก่อนขอคิดก่อน เอ๊ะหรือว่าอย่างนี้คือได้เลย แค่แบบ ไม่ใช่ แค่แบบว่าเปิดอันเนี้ยก็ได้เลยปะ เอ้ยไม่ได้ดิมันต้องมีคนแบบไปยืนบล็อกข้างล่างด้วยอะ คือนิดนึงได้ปะ คือสมมติว่าน้องแบบริม ริมอะ แล้วเราแบบ แล้วเราคือแบบ ยึกเข้าไปหน่อยเดียวอะ โอ้ยไม่น้องไม่รู้จักเขาว่าหน่อยเดียวเหรอน้องแบบเอาทับแบบมินเมีย อืม ไม่ได้ อย่าพยายาม คือมันมีเวลาอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเราแบบ ไม่ได้เรากลัวแสงอะดิ น้องกลัวแสงอะ ก็ต้องตัดใจเหรอไม่เอาดิ คือถ้าเกิดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วน้องยืนอยู่ตรงนี้อะ ไม่ได้ แล้วถ้าเกิดว่าน้องอยู่อย่างเงี้ยน้องรอดปะ เยื้องๆหน่อยน้องเอ้ย แต่น้องก็จะไปทางนั้นไม่ได้อยู่ดีปะ คือมันก็โดนหนามปิดนะ เฮ้ยมันเหมือนจะได้เลยนะเมื่อกี้ นี่ไง Steady Steady มั่นคงเหรอ เย่ ไอพอละ ถึงจะไม่รู้ว่า ถึงจะเสียนกไปแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเราได้รู้ละว่าคำนั้นมันคือคำว่าอะไร พอละ ถือว่าอย่างน้อยก็ได้โดดถึงตัวนกอะนะ นกตัวนั้นฉันลาก่อน ขอแค่ได้อ่านก็พอละ มันคือคำว่า Standy มั่นคงสินะ ฉันทำดีที่สุด ฉันแบบพยายามแบบทำดีที่สุดแล้วนะจ๊ะ มีคนอยู่ที่เคาน์เตอร์ด้วยนะ แล้วทุกคนแบบหัวเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นกระดาษ โอ้ย ใครเอาหีบอะไรไปมาไม่รู้
Are we there yet? It's right there. Look.
เราจะถึงได้หรือยัง นี่ไงมันอยู่ตรงนี้ ดูสิ โอ้ย puzzle ยิ่งใกล้ทางออก puzzle ก็ยิ่งยากขึ้นนะ ด้วยกัน หมายความว่าไงอะ
Just a bit more.
แค่แบบอีกนิดนึง ทางออกอยู่ใกล้ๆนี่แล้ว นี่ไง ก็ ฉันเชื่อว่าทางออกอยู่ใกล้ๆนี้ ฉันเชื่อเหรอ แล้วอันนี้คือยังไงนะ อ๋อโอเค ไปไปไป ฉันเชื่อว่า สุดท้ายแบบ อุ้ยข้างหลังมันเขียนว่า alone เหงา ตรงเก้าอี้เนี่ยมันแบบ เหมือนมีเก้าอี้แบบล้อมๆนะเป็นวงกลม ซึ่งเหมือนแบบสันทนาการแบบมากๆอะแล้วก็มีเก้าอี้อยู่ตรงนั้นตัวเดียวก็คือแบบ alone ตัวคนเดียว โอ้ คืออะไรอะ อ๋อ เฮ้ย ต้องไปเอากล่องมาต้องมีกล่องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง เฮ้ย รอก่อน หยุด ลงไปเลยนะ ฉันขอล่ะได้โปรด ลาก ลากมาไม่สนใจใคร ฉันขอล่ะ กล่องอันเนี้ยฉันขอแล้วนะ มาเร็ว Come on มาเร็วทางออกอยู่ตรงนั้น เกิดอะไรขึ้นอะ อุ๊ย <gasps> โอ้โห จงร่วงหล่น
โอเคทุกคนคือกายอ่านเพลินไปนิดนึงก็เลยเดี๋ยวจะตัดครึ่ง part นะคะ แล้วก็ เอาไว้มาเจอ เอ้ย เอาไว้มาต่อกันใน part หน้านะคะสำหรับ part นี้ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย